สำหรับมือใหม่นะคะที่อยากจะเริ่มต้นในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เขาไม่รู้ว่าเขาจะแต่งตัวออกหน้ากล้องยังไง มันทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะออกมาพูดหน้ากล้องแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เลยมาให้เคล็ดลับนะคะ ให้ไอเดียง่ายๆใส่กางเกงยีนแบบนี้นะคะ เป็นยีนที่เป็นสีเข้ม แล้วก็ไม่ได้ขาดนะคะ ตัวด้านในพี่ปูเลือกเป็นคอกลมสีขาว รองเท้าสีเนื้อสีนูดแบบนี้แล้วก็เป็นรองเท้าส้นสูงที่เป็นหัวแหลม บางคนก็อาจจะอยากจะใส่เสื้อ สูทใช่ไหมคะ แต่เป็นสีขาวก็ได้ วิธีการสร้างการจดจำก็คือ ให้เราใส่ชุดนั้นน่ะสีนั้นนะคะซ้ำๆอาจจะแมท เปลี่ยนจากกางเกงตัวนี้เป็นอีกกางเกงอีกตัวหนึ่งจากเสื้อข้างในสีขาว ก็เป็นเสื้อข้างในสีนูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวคลุมเนี่ยก็จะเป็นตัวเดิมนี่ก็คือเทคนิคนะคะ ความลับนะคะที่เอามาบอกกันในวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าเทคนิคนี้เป็นประโยชน์นะคะ และถูกใจนะคะ ก็สามารถกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่มีปัญหาเดียวกันนะคะ สามารถเริ่มต้นได้เลย